ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สอง ผู้ขอรับการประเมิน นางสาวปทุมมาจินสันเทีย ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านทองหลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้า ประวัติส่วนตัว นางสาวปทุมมาจินสันเทีย เกิดวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ อายุ ยี่สิบสี่ ปี ที่อยู่ บ้านเลขที่ ยี่สิบหก หมู่ สาม ตำบลเฉลียง อำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา หน้าที่ด้านการสอน รับผิดชอบสอนด้านการสอน จำนวน ยี่สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า สอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และได้ร่วมสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้น ป สาม ป สี่ และ ป หก ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านอังโกนห้วยทราย จังหวัดนครราชสีมา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนบ้านใหม่พิทยาคม จังหวัดนครราชสีมา และระดับอุดมการศึกษา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี หน้าที่พิเศษ งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ สอง ครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า สาม ครูเวรประจำวันศุกร์ สี่ ช่วยงานด้านการเงิน และ ห้า ครูสหกรณ์โรงเรียน รางวัลที่ได้รับ ครูผู้สอนนักเรียน คะแนนสูงสุดรายวิชาคณิตศาสตร์ การทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านทองหลาง ได้รับโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ สิบสอง เป็นตัวแทน สพป นครราชสีมาเขต ห้า สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านทองหลาง สำนักงานเข พื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า โรงเรียนบ้านทองหลาง ได้รับโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับ สอง ดาว กิจกรรมโรงเรียนดี ต้องมีที่ยืนโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท โรงเรียนบ้านทองหลาง เป็นโรงเรียนต้นแบบในโครงการยุวทูตความดี ฝึกจิตอาสา สานต่อปณิธานความดี ร่วมแรงร่วมใจต้านภัยโควิด สิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นะครับของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทองหลางนะครับโดยการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนนะครับตั้งแต่สพทเขตพื้นที่และสาธารณสุขอำเภอพระประแดงนะครับในโครงการยุวทูตความดีต้านภัยและต้านต้านต้านภัยนะครับโควิด สิบเก้า นะครับโดยเฉพาะสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถือว่ามีความรุนแรงโดยเฉพาะจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นจังหวัดที่อยู่ในกลุ่ม
โรงเรียนบ้านทองหลางได้ส่งผลงานสถานศึกษาที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สู่การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีระดับภาค สถานศึกษาดีเด่น ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพยุคลบาท ได้รับรางวัล Best Practice ครู โครงการโรงเรียนสุจริต เรื่องเด็กไทยมีอาชีพ น้อมนำความพอเพียงสู่วิถีโรงเรียนสุจริต และได้ทำคลิปวิดีโอการสอนออนไลน์ช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอขอบคุณค่ะ